แล้วก็ช่องพ่อไสวช่องมหาเฮงช่องเจี๊ยบ
ครับผม
หาเด้อพี่น้อง
สวัสดีครับ
สวัสดีเป็นทุกช่องละ นี่คุณพ่อขอแก้มือนะพี่น้อง
โอ้
ขอแก้มือสามตัวตรง
ครับผม
โอ้
ครับผม
แก้มือสามตัวตรงๆครับ
งวดนี้ ขอทวงบัลลังก์คืนเนาะพ่อเนาะ
ครับครับ
เอาพี่น้อง ขอ
หางละพี่น้องบ่หลายหางละสองหางพี่น้องแค่
นั่งนำกัน ยับลงมานั่งนำกันไกลไปยัง
สองหางมาติพ่อ
ครับสองหางแข็งๆ แต่ว่าเลขสองตัวนั่นสามหาง
ครับผม
เลขสามตัวสามหาง แต่ว่าเลขสามตัวนั่นสองหาง
ครับ
มีเลขล่างให้สองหาง
ครับ
ให้ครบชุดรถพี่น้อง
โอ้ เอาชุดเดียวจบเลยแม่นบ่พ่อ
แม่นแม่นให้เรียกไปจับจองลอตเตอรี่รถ คันขึ้นมากนำ
ครับ
พี่น้องเอ้ย คุณพ่อขอแจ้งข่าวเด้อ
ครับ
เพราะว่าไอ้ที่เขาคุยกันด่วนนั่นล่ะ ที่คุยกันน่ะอยู่ในช่องมหาเฮงน่ะ คุยกันว่ามันไล่มันเออเอาไปมากก็ไล่มันหายแล้วเด้อพี่น้อง
ครับ
ไล่หายพี่น้อง พี่น้องอยู่คันอะไรยินคลิป พวกพ่อแหวพอสวัยพระรวยหรือผู้เฒ่าพระรวยก็หรือช่องมหาเฮงก็หมอกความนวลหรือช่องเจี๊ยบ 65 ที่เป็นเอฟซีของคุณพ่อ ก็ขอทักทายเขามาไล่ไม้เลยพี่น้องกับเบอร์เก่าแล้วน่ะ
ทักไลน์ไปไหมแม่นบ่พ่อ
ฮะ
ทักไลน์ไปไหมแม่นบ่
เออ ทักไลน์ไปใหม่ คุณพ่อมันสร้างบ่ได้ มันเหลียวบ่เห็นบัดนี้ เขาเอาหยังล่ะไปล้างน่ะ ไปล้างมันน่ะ หายเกลี้ยงตับไปเลย ขอแก้ข่าวซ้ำเนี่ยพี่น้อง
เอาซันไลต์บ่พ่อ
เอาซันไลต์มาล้าง
เออ
แจ้งข่าวใหม่พี่น้องเอฟซีผู้ใดอันนั้นก็ทักไลน์มาใหม่เพิ่นว่า รีบหาเพิ่น
ครับผม อ้าว เอฟซีเข้ามาพอสมควรแล้วเด้อพ่อ
เข้ามาพอสมควรแล้วบอกกะ
ครับผม
วิ่ง 3 เด้อ
บนวิ่ง 3
ครับ ได้กลับคืนแล้วว่างานวิ่งตัวละ 10 ล้านก็เบิกมืออำลาเลยล่ะ ตาดำอยู่เมาเมา มันก็บ่มาหาพี่น้องเอ้ย
เอาครับผม
แต่ว่างวดนี้มาแท้ๆล่ะ
คือบนวิ่ง 3 นะพ่อเนาะ
ครับ บนวิ่ง 3 หลักอยู่เลย บอกว่าหลักหน่วยเลยพี่น้อง
วิ่ง 3 หลักหน่วย
10 ล้านบ่พ่อ
ไอ้ โอ้ย แก้ 15 ไว้แล้วงวดนี้
ฮะ
เอา 15 พุ่นนะครับ
โอ้
มันหายไป 10 เนาะ
มันต้องทบทุนเด้
เอาขึ้นมาตัวเอาดอก เอาดอกมาพร้อม
โอ้ โอ้ 15 ล้าน
ย่านสวนนี่พี่น้อง ย่านท่านคนรวยพี่น้อง รวยไปหนา ไปหนาพี่น้อง
เออ ย่านรวยเอาไปบ่ไหวบ่พ่อ
ครับ คนหมู่นี้จนบ่เป็นพี่น้อง มีแต่รวย
โอ้
ฟังแต่ว่าสิไปหาซื้อสอบน้ำตาลนี่เป็นหยัง แม่ได้งวดนี้แล้วซื้อสอบน้ำตาลใส่
ว่ามันสอบน้ำตาล สอบบิ๊ก
เออ สอบบิ๊กไหมพ่อ
เออ
เออ
สอบบิ๊ก อ้วนตุ้มปุ้ย
เออ เออ เออ
สอบบิ๊กที่มันใส่ปูนผงอะนะ
เออ
สอบตั้งตันนั่นบ่พ่อ
คนน้ำตาลน่ะนะ
โอ้ย เต็มถุงเลยนะพ่อเนาะ
เออ
ตันหนึ่งแล้วล่ะ
โอ้ เต็มถุงเลยมันก็จะปวด
มันคล้ายๆ ครับ เขาใส่เม็ดปกติเลย
เออ เออ แม่น แม่น แม่น
เออ เออ
นั่นล่ะ
เพิ่นเอิ้นว่าบิ๊ก
โอ้ ถ้าเต็มถุงเนี่ย เอาแค่ยกขึ้นนะพ่อเนาะ
เออ
โอ้ย สี่คนยังเอายกบ่ไหวเลยหรอก
โอ้ย บ่ไหวแล้ว มันเป็นตันเนี่ยพ่อ
งาน
ทับสร้างขี้แตกแปะพุ่นแล้วพ่อ
เอาตรงๆ เลย
อ่ะ
วิ่งบนวิ่ง 3 หลักหน่วยเม็ดเดียวพี่น้อง
บนวิ่ง 3 พี่น้อง
แม่น
บนวิ่ง 3 พี่น้อง
วิ่ง 3 แล้วก็หลักหน่วยพร้อมนะพี่น้อง หลักหน่วยบนแม่นๆ
พี่น้องเนาะ
ก็สูตรเก่าแล้วพี่น้อง ย้ำว่าสูตรเก่าแล้ว แต่ว่าขยับ ขยับ งวดก่อนมันตัวเดียว ตัวเดียว
เออ
ว่าเดี๋ยวขยับเป็นสองตัวมันก็มาคือเก่าพี่น้อง
ครับผม
มันก็ซ้อนกันคือเก่าน่ะ แต่ว่าสูตรหลัก 10 บนนั่นก็เฮ็ดไว้อยู่พี่น้อง
ครับ
เฮ็ดไว้อยู่ เอาหลักร้อย หลักร้อยมีสองตัวเด้อพี่น้องเด้อ บ่แบบเลขบ่กลับเด้อพี่น้อง เลขมีการกลับ พี่น้องคันบ่ถือก็คือว่านั่นน่ะ บ่แม่นเลขฝัน บ่แม่นเลขหูเปียกไม้พี่น้อง เลขสูตร
ครับผม
บอกพี่น้องไว้ตรงๆ พี่น้อง หลักร้อยมี 8 กับ 9 เด้อพี่น้อง
โอ้
หลักร้อยมี 8 กับ 9
ส่วนหลัก 10 มี 7 มี 8 มี 2 เด้อพี่น้อง
8 กับ 9
หลัก 10 มี
หลัก 10
7 8 2
7 8 2
เอาจับสองตัวก่อนเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ
23 73 83
83
ย้ำบอกว่าชุดนี้ให้เป็นล่างบนพร้อมเด้อพี่น้อง
โอ้ ชุดนี้ล่างบน
ย้ำแบบตรงๆ พี่น้อง ชุดนี้ให้มีสิทธิ์เข้าบนเข้าล่างเลยพี่น้อง
ครับผม
ส่วนเลขสามตัว เลขสามตัว ผมสิจับให้สองหาง 873 พี่น้อง
873
973 พี่น้อง
973
ที่เหลือให้พี่น้องจับเอา
ครับผม
จับให้ซ้ำนี่
โอ้
แล้วก็ฟันให้ซ้ำนี่พี่น้อง หางเดียวแคนๆ ฟันให้ 3 ฟันให้ 73 พี่น้อง
สาม สองตัว
สาม ย้ำมาเลขออกวันที่ วันไหนอ่ะ บ่ไหว
วันเสาร์ครับ
ออกวันไหนครับ
วันเสาร์ครับ
ครับ วันเสาร์ครับ
เสาร์
แม่นติ
เออ น่า ครับผม น่าจะใช่อยู่หรอก
วันที่ 1 กุมภา เอาวันที่ 1 กุมภาเลย
เออ วันเสาร์
เสาร์อาทิตย์
วันเสาร์
ไปเบิ่งเอาครับ
วันเสาร์เหรอครับ
สามตัว วงกลมตัวไหนพ่อ
สองหาง สองหางมาทอกันเลยพี่น้อง
โอ้ เอาเกินกัน
บ่ทอกันเลย ย้ำให้แค่สองหางแค่นั้นน่ะ ไอ้ที่
โอ้ คือมี 8 กับ 9 เท่านั้นหนึ่งที่หลัก
ครับ
ร้อย
หลักร้อยมี 8 กับ 9 มันมาได้แค่หางเดียว แต่ว่าบ่รู้ว่าสิเข้าหางใดแค่นั้น ย้ำบอกสองตัวให้ 73 หางเดียว บ่ต้องกลับ
ครับผม
แล้วก็ส่วน 83 ส่วน 23 ก็ขันมักก็จังเอาไว้ใส่เลขหลักร้อยเลยพี่น้อง
นะครับผม
นั่นคือพอจับหลักร้อยใส่ให้ครับพี่น้องมัก มักก็จังจับเอา บ่ได้เฮ็ดให้หมู่เจ้าปลดหนี้ปลดสินได้นั่น
โอ้
873 973 เลยพี่น้อง
ครับผม
ห้ามไม่ต้องกลับ
โอ้
โอ้ ไม่ต้องกลับ
ครับ
ให้เอฟซีไว้ ไม่ต้องกลับ
ครับ
ย้ำบอกว่าเลข 73 73 73 อ่ะ 73 กับ 83 กับไอ้
23
ไข่ลงล่างนะไม่เลื่อนพี่น้อง
โอ้ บนล่างนะพ่อเนาะ
ครับ ไปเป็นบนล่าง
ครับผม
ไข่เลขล่างให้ติด 28 มานำเลยพี่น้อง
โอ้ เลขล่างให้ติด 28 ไว้
ครับ ติด 28 ติด 38
เออ นั่นคือตัวกันบ่พ่อ
มันบ่ตัวกัน มันเลขสามหางหนึ่ง คือคล้ายๆ เลขล่างมันมี อันนี้ 73 73 83 จังซั่น ไอ้ 82 ว่าซั่นน่ะ นั่นล่ะ มันมีส่ำนี้พี่น้อง เฉพาะเลขล่าง
ครับ
เฉพาะเลขล่างเด้อพี่น้อง และส่วนเลขบนมันก็มี
เฉพาะล่าง
83 23 73 เน้น 73 พี่น้อง เน้น 73 หางเดียว บนนะพี่น้อง แต่ส่วนเลขสามตัวก็บ่เน้นให้มันมาทอกันพี่น้อง เพราะหลักร้อยมันแค่สองตัวหนึ่ง
ครับผม
มันก็ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกงวดเลยพี่น้อง หลักร้อยสูตรนี่หกงวด
โอ้
ยากพี่น้อง บ่ยากหรอก หลัก 10 บน หลักหน่วยบน หลัก 10 ล่างบวกกันสองครั้ง บวกด้วย
พี่น้องเนาะ
8 คงที่ แล้วก็บวก 1 พี่น้อง
เฉพาะบนนะพี่น้องเด้อ เนาะ สำหรับเซียนระยองครับผม
น่าที่มีสิทธิ์ลุ้นรางวัลที่ 1 นะพี่น้อง มีสิทธิ์แท้ๆ ล่ะ
โอ้ มีสิทธิ์ลุ้นรางวัลที่ 1
ครับ คันเลขวันเสาร์นั่น คันเลขวันเสาร์นั่น วงกลมไปที่ 873 พี่น้อง
873 ครับ เอฟซีครับผม
เลขวันเสาร์ แต่ว่าคันเลข ย่านจะเลขบิน บินนะพี่น้อง เลขมันปีนเนี่ย ซุมื้อมันบ่ออก จะออกปีน
แคปหน้าจอครับ
ต้องเป็น 9 อยู่